สวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่บ้านกันนะฮะไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลยนะครับผมวันนี้ก็เลยพาทุกท่านมาดายหญ้านะฮะใช้จอบดายหญ้า ต้องยอมรับว่าหญ้าขึ้นเยอะมากนะครับเนี่ยแถบนี้ ก็ดายไปบางส่วนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พอยิ่งดายพอฝั่งที่มันไม่ดายเนี่ยมันก็ยิ่งโตไวมากโตไวกว่าผักที่เราปลูกไว้นะครับผักบุ้งแปลงนั้นก็ เริ่มโตละดอกกระเจียวที่ปลูกบางส่วนก็เริ่มโผล่ขึ้นมาเป็นคืบๆแล้วนะครับผมก็ได้เวลาที่เราจะดูแลรักษาก็คือการดายหญ้านะฮะก็มีจอบ นี่ไงเป็นอาวุธ <laughs> นะในการทำงานในวันนี้นะครับผมท่ามกลางแดดนะต้องบอกว่าแม้ว่าทางรัฐบาลจะประกาศบอกว่านี่เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะประเทศไทยเนี่ยมีร่องมรสุมเข้ามาแล้ว แต่ว่าแดดก็ยังจ้าอยู่นะนี่ดู แสงแดดโอ้โหจัดจ้ามากนะฮะก็ดูข่าวเมื่อเช้านี้ก็มีพายุหมุนอยู่ที่ทางอินเดีย นะครับผม เราก็มาอยู่ที่กระท่อมแล้วก็มาดายหญ้ากันนะครับผมเดี๋ยวหลังจากดายหญ้ากันเสร็จเนี่ยเราก็จะ ยำขนมเส้นยำขนมจีนกินกันที่บนกระท่อมนั้นเตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมแล้วนะครับผมป่ะเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ใส่หมวกก่อน นะผมเราก็ต้องใส่หมวกให้เรียบร้อยเพราะว่า เดี๋ยวหน้าเป็นฝ้า <laughs> เดี๋ยวหน้าตาไม่ดีนะครับ มันดำ เราต้องป้องกันตัวเองนะครับผมใส่หมวกให้เรียบร้อยนะครับ มัดอะไรให้ดีแล้วก็ถุงมือ นี่ขาดไม่ได้นะฮะถุงมือในการทำงานเรา นะครับหมวกก็ซื้อมาจาก ด่านแม่สายนะครับ <laughs> แล้วก็ถุงมือที่เอาไว้ เดี๋ยวมือมันจะแตกมันจะเป็นตุ่มน้ำแล้วก็เจ็บด้วยแหละเจ็บมากเลยแหละนะฮะถ้าเราไม่ใส่ถุงมือนะฮะ ก็ต้องมีถุงมือรองไว้ก่อนนะแล้วก็เสื้อแขนยาวกันดำแต่กางเกงยังเป็นขาสั้นอยู่แต่ว่าเสื้อเนี่ยผมก็เป็นแขนยาวแล้วนะฮะแต่กางเกงก็ไม่เป็นไรดำแค่ขาเดี๋ยวใส่กางเกงขายาว ก็บังก็ไม่เห็นว่าขาดำนะครับผมแต่หน้าดำนี่ไม่ได้นะใช่ไหม <laughs> หน้าต้อง ไปดายหญ้ากันครับ คือ ต้องบอกว่า เหนื่อยแล้วก็เหงื่อนะฮะเหงื่อออกมานี่เวลาเข้าตานี่แสบนะฮะเหงื่อเนี่ยเวลาเข้าตานี่ก็ทำให้แสบนะครับผม ก็ใช้ย่อยเหมือนกันนะ <laughs> กับการดายหญ้าเราได้มาเรื่อยๆแล้วน่าจะใกล้จะหมดแล้วนะครับผมก็เริ่มแปลนเรียบแล้วล่ะเพราะว่าหญ้ามันโตเร็วช่วงที่ฝนมาหนักๆช่วงนั้นนะฮะแต่พอฝนมาปึ้งหนักฝนไม่มาแล้วทีเนี้ยก็โอ้โหทั้งหญ้านี่ โตเร็วสูงกว่าผักเราอีก <laughs> นะครับ ไปได้กันต่อนะกับอาชีพที่ มีจอบเป็นอาวุธนะครับผมเกษตรกรวันนี้ ครับผมตอนนี้เราก็ ดายหญ้าเสร็จแล้วนะฮะต้องบอกว่าเหงื่อนี่ <laughs> เยอะมากเลยนะครับ ระวังมันเข้าตาเพราะว่ามันจะแสบถ้าเหงื่อเข้าตานี่คือแสบเลยนะฮะต้องบอกก่อนนะครับดูจากเมื่อกี้ที่หญ้ารกๆเห็นไหมเราดายกันตั้งแต่นู่นมาไปยำขนมจีนกินกันแล้วก็ ใช้ชีวิตมีความสุขช้าๆอยู่กับธรรมชาติอยู่กับเกษตรนะฮะแปลงผักดายหญ้าต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็กินผักเยอะๆนะครับผมไป ตอนนี้เครื่องปรุงรสเราแล้วก็วัตถุดิบในการทำยำขนมเส้นพร้อมแล้วนะฮะ พระเอกของเราตัวเอกที่ขาดไม่ได้นะก็คือขนมเส้นครับผม นี่ขนมเส้นนะครับ10 บาทดูดิได้เยอะมากขนมเส้นนะครับนี่ ไม่รู้จะกินหมดไหม <laughs> แต่จะยำให้หมดนะครับผมถ้ากินไม่หมดก็เดี๋ยว <laughs> หาคนมากินช่วยนะ นี่ขนมเส้นนะขนมเส้นก็จะเป็นพระเอกเราวันนี้นะครับ นี่ขนมเส้นจะเป็นเส้นขาวๆหน่อยนะครับ ก็ แล้วก็ผัก วันนี้ผักจะเยอะหน่อยนะฮะผักจะเยอะมากเป็นผักที่ผักสดๆเลยนะครับผมนี่มี มะระขี้นกนะครับ ผัก สลัดผักสลัดนะฮะแบบนี้แล้วก็ ใบชะพูสะระแหน่ผักไผ่ ดอกอัญชันดอกอัญชันนี่เพิ่งเก็บเลยนะฮะต้นข้างหน้านี่เลยนะฮะสดๆครับแล้วก็เตรียมเส้นขนมจีนขนมเส้นเรานี่แหละนะครับผมไว้หน่อยนึงนะฮะก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะฮะก็เริ่มจากตัวน้ำปลาจะให้รสชาติเค็มปกตินะครับผม ก็ราดลงไปไม่ต้องเยอะนะฮะเพราะว่าเรามีน้ำปลาร้าอยู่แล้วน้ำปลาร้าก็ให้รสชาติเค็มนะครับ น้ำตาลปี๊บหน่อยนะครับ น้ำตาลปี๊บมันจะละลายช้าหน่อยเราก็จะ ประมาณนี้ นะครับ พริกป่นนะฮะแล้วแต่ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะชอบไม่เผ็ดก็นิดเดียวผมใส่แค่นี้พอนะฮะ ใส่แค่นี้พอนะครับผมพริกป่นเรากินไม่เผ็ดกันนะครับ พริกป่นไปละน้ำปลาร้าเอาน้ำปลาร้านี่ของแซ่บเลยนะ ของแซ่บนะครับ หน่อยหนึ่งปลาร้าก็จะมีรสชาติเค็ม นะข้าวคั่ว สักหน่อยนะฮะข้าวคั่วสักหน่อยไม่ต้องเยอะนิดนึงพอได้กลิ่นหอมของข้าวคั่ว ตามด้วยหอมแดงนะครับผมหอมแดงก็ <laughs> หั่นกันสดๆเลยนะฮะ หอมแดงซอยนี่ก็หั่นกันสดๆแบบนี้เลย นี่หอมแดงซอยนะครับ แล้วก็มะนาวอ่ะเดี๋ยวเกือบลืมของแซ่บนะครับเราไม่ได้กินเปรี้ยวเยอะมากนะครับมะนาว บางคนก็ใส่ปลาทูนะครับหรือไม่ก็ ตัว บีบมะนาวลงไปนะครับ หมูยอนะหมูยอแต่เราไม่ใส่นะครับผมเราใส่แค่นี้นะฮะ จากนั้นก็คนให้ เครื่องปรุงเราโดยเฉพาะน้ำตาลละลายนะฮะน้ำตาลละลาย โอเคแล้วก็คลุกไปเรื่อยๆคลุกขนมเส้นอุ้ยแดงเลยจะเผ็ดไหมเนี่ย จะเผ็ดมากไปไหมเนี่ยเพราะว่ามันแดงเลยนะฮะ คลุกให้ขนมเส้นมันเข้ากับน้ำเราก่อนนะฮะ นี่กุ้งแห้งหน่อยนึงนะครับ โอเค อย่าลืมผักนะผักเรานะครับ ผักเราเตรียมไปแล้ว ถั่วฝักยาวนะครับ ผักชีลาว ใบ อะไรนะ ผักชีฝรั่งนะครับ มาลองดูว่า ยำขนมจีนนะฮะยำขนมเส้น นี่ รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง หอมปลาร้ามาก ชิมก่อน นี่นะฮะชิมดูรสชาติดูเส้นเป็นไงบ้างเอ่ย ฝีมือเราเองอาจจะแดงหน่อยไม่รู้จะเผ็ดไหมนะครับ จืด <laughs> จืดแล้วก็หวานไปหน่อยเดี๋ยวเติมน้ำปลากับน้ำปลาร้านิดนึงนะ น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้าหน่อยนึง มันจะจืดๆหน่อยนะฮะแล้วก็ ขออนุญาตเติมน้ำมะนาวอีกหน่อยหนึ่งจะได้เอาเปรี้ยวๆหน่อยมันจะจืดแล้วก็หวาน มะนาวนะใส่มะนาวอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็คน มาชิมดู <laughs> จากเมื่อกี้นี่จืดแล้วก็หวานนะอันนี้ก็จะมาอ่ะนี่ดู นี่ยำขนมเส้นนะครับ อร่อยแล้ว เขาบอกว่ายำขนมจีนน่ะถ้าจะให้อร่อย ให้ใช้มือกิน <laughs> คือเอามืออย่างนี้เลยปุ๊บอย่างนี้แล้วก็ใส่ปากนะใช้มือกินนะครับ แต่ว่าเรา ขอใช้ช้อนกินแล้วกันนะ <laughs> ยังทำใจไม่ได้นะครับผม มา ผักมะระ มันจะขมหน่อยแต่ว่า มีประโยชน์ จะขมๆหน่อยนะฮะ ดอกอัญชันเรากินสดได้ ใหญ่มากกินได้หมดแน่เลยคนเดียวนะฮะ นะ ยำขนมเส้นแล้วก็ดอกอัญชันข้างล่าง อากาศร้อนช่วงนี้ อากาศร้อนมากนะฮะ ต้องมากินอะไรที่แบบแซ่บๆกลางทุ่งนาอย่างเงี้ยนะ แมงวันตอมนะฮะ อร่อยนะเนี่ยฝีมือตัวเองเนี่ย <laughs> เนี่ย ผักไผ่ แดดอาจจะ แรงหน่อยช่วงนี้นะฮะ แดดนี่โอ้โห <laughs> โอ้ย ขนาดว่าบ้านเราเข้าสู่หน้าฝนแล้วแดดแรงเลยนะฮะ ใบชะพู มา อร่อยนะฮะ วันนี้บีพาบีบีมาที่กระท่อมด้วยนะหลังจากที่เรากินขนมจีนเสร็จนะครับผมพาบีบีมานี่ <laughs> บีบีทักทายหน่อยบีบีอ่ะบีบีไม่ทักทายใครเลย บีบีนะครับผมนี่หมาอ้วนบีบีหมาอ้วนหูยาวชื่อบีบีนะครับอะไรติดจมูกให้พ่อดู ให้พ่อดูก่อนอ๋อ นี่นะฮะบีบีนะครับผมยังสบายดีแล้วก็ลงแล้วก็ยังอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับผม <laughs> อาหารดูทักทายหน่อยหนูไปทักทายใครเลยหนูเล่นตัวเลยหนูอย่างเนี้ยหนูเล่นตัวเลยอย่างเนี้ยหนูไม่ทักทายใครเลยทักทายหน่อย ไม่สนใจใครเลยนี่นะฮะบีบีหมาอ้วนหูยาวนะฮะยังสุขสบายดีแล้วก็เป็นหมีอ้วนแล้วก็หายใจหอบหอบปะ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  เดี๋ยวปล่อยละเขาจะวิ่งนะครับ ปะ ครับวันนี้ก็พาทุกท่านนะฮะมา ทำภารกิจนะครับดายหญ้าดูแลแปลงผักอยู่ในช่วงของการดูแลรักษานะครับผมแล้วก็ทำขนมกินยำขนมจีนที่อร่อยอร่อยแล้วก็ผักเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้ผมลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ